นั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตาตงฝากจะไหลลงตงจะไหลค่อนเปิ่นว่า
นี่ตอนนี้
อันแล้วบ่าวมันมาถามว่าจะนั่งตรงนี้ได้ก็ นั่งได้เหมือนกัน นั่งเตอะตรงนั้นน่ะมันเป็นหัวกระไดที่นอนหมาน้อย
<laughs> เฮือนหลังนี้นะแปลงเมื่อใดละแม่
โอ้แปลงก่อนศตวรรษที่ยี่สิบละอู้ถึงเนาะเพราะว่า ป้าอุ้ยอุ้ยหม่อนนี่เปิ้นอายุได้ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
นะ เปิ้นก็ไปซื้อทอดมาจากอุ้ยของอุ้ยแถมกำ
ครับ
เจ้า ซื้อมาบักกี่ปันบาทแล้วทีนี้วิธีที่เอามาปลูกนี่นะ ขอเจ้าบ้านไปช่วยกัน รื้อมา
อ๋อ
ยกมาเป็นผืนเป็นผืนเลยฝาด้านหนึ่งก็ยกมาทั้งด้านนั่นแหละ
อ๋อ
นะ แล้วก็ยังเสายังอย่างเปิ้นเอางัวล้อลากมานะ
ตันก็สมัยนั้นตันก็
ตันอยู่มีงัวล้อเจ้าตันอยู่
ตันอยู่ตันหันอยู่เนาะ
ก็เฮายังเป็นละอ่อนอยู่อะน้อยอยู่อะเจ้า
ตอนนั้นนะ อ๋อ
เป็นละอ่อนอยู่จำความได้และทีนี้แบ่งอยู่ตั้งหลังมันตี้มันกีดประมาณหนึ่งงาน
ครับ
และป้อเป็นผู้ใหญ่บ้านเปิ้นก็ขอพอดีมีญาติกันเนี่ยขายตีตรงนี้คือประมาณให้ปลาย
ครับ
มันจะกว้างขวางไปตั้งหน้าคือป้อซื้อเอาไว้เตอะ แล้วก็ย้ายบ้านตั้งหลังปะมาแปลงคนเจ้าบ้านมาช่วย
หลังนี้นะ
เจ้าขอเจ้าบ้านมาช่วย
ให้แม่ให้ก่อน
เจ้า
อันนี้อันนี้รูปแบบ
รูปแบบเดิมเลยเจ้า
รูปแบบเดิมจากเตหลังแรกมา
เจ้า
มีสองจ้านแต่อีก
เจ้าตั้งตั้งลุ่มมันโล่งหมดเลยเป็นขี้ดิน
อ๋อ
เนาะ แล้วมาปรับปรุงเอาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ห้าร้อยสามสิบสอง
เจ้าเพราะว่าเกิดพายุถล่มหลังคาปึ้งหมด
แต่แปลงเมื่อปีสองพัน
สองพันห้าร้อยเจ้า
สองพันห้าร้อยทีนี้ก็หกสิบเจ็ดปี
เจ้าและก่อนหน้านั้นแถมประมาณสิบกว่าปี
โอ
เพราะว่า
้
ป้อได้เป็นป้อหลวงเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นน่ะเปิ้นซื้อมาก่อนหน้านั้นน่ะปีก่อนก้ว่าสองพันห้าร้อยเก้าสิบ
โอ ครับ
เนาะประมาณนั้นน่ะ
ครับ
ก็ โอ้เยอะจ้ะ
พ่อชื่ออย่างประหลงอย่าง
ป้าหลวงแก้วคำก้อนเจ้า
ประหลงแก้วคำก้อนไม่หลวงเหรอไม่หลง
แม่หลวงก็แม่หลวงแก้วสุภาเจ้า
อ๋อเหรอแก้วเหมือนกัน
เจ้าแม่หลวงแก้วสุภาแล้วก็แม่นี่ชื่อแม่บัวตองสุภาวดีเจ้า
แก้ว อ๋อ อ๋อ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ฝาไหลตั้งหน้านี่อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่
อันเก่าเจ้าอันเก่าเจ้าอันปุ้นก็เก่าอันนี้ก็ตอนมาปรับปรุงเดิมมันจะเป็นระเบียงตั้งหน้าเปิ่นฮ้องว่าจานตั้งหน้าเนาะ
จานนี่เนาะ
อ่าเป็นระเบียงตั้งหน้า
ครับ
ก็เลยตัดระเบียงหม้อน้ำออกก็เลยเอาตรงนั้นเป็นฝาลายปิดไว้เลย
อ๋อ
ทีแรกอันนั้นตรงนั้นมันจะเป็นโคมลงมาเนาะมันจะเหมือนตั้งตั้งตรงกลางเนี่ยห้องโถงตั้งกลางเนี่ยมันมีมีโคม
ครับ ครับ
เฮานั่งย่อนขาบ่มีเก้าอี้รับแขก
อ๋อ
เออ
เออ
มันยังอ้านนะ แล้วก็มีช่องลมตังบน บัดเดี๋ยวนี้เฮาเฮาบ่มีพัดลมดูดอากาศกันละ
ครับ
เนาะสมัยก่อนนะ
ครับ
ช่องลมระบายอากาศ แปจองเนี่ยก็จะมีช่องลมระบายและมีระเบียงรอบบ้านนะเจ้า
ครับ
คล้ายๆบ้านพ่อกำนันมีระเบียงเตียวฟุตบาทรอบ
อ๋อ ครับ
เปิ้นรื้อออกไปเหีย
อ๋อ
รื้อออกไปเหียเปิ้นว่าบ่จำเป็นจะต้องใช้มัน
เปิ้นกลัวเปิ้นมาลุก
มันมีหลายอย่างหนึ่งขโมยปีนขึ้นได้ง่าย
อ๋อ
และบ้านมีลูกสาวหลายคนป้อก็เลยบ่ฮื้อมีแล้วตรงนั้น
เปิงอ่ะเปิงอ่ะเปิงอ่ะจะได้อี้เปิ้นต้องว่างามอย่างแม่อรพรรณนี่ลูกสาวกี่คนนี่
<laughs> ฮะลูกสาว
ครับอย่างแม่อรพรรณเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่เท่าไหร่
คนแรก
คนแรก
คนที่สองเตอร์คนแรกตายเมื่อเมื่ออยู่ป สี่ก็อายุประมาณสิบปีคนแรกนะเปิ้นตาย
ครับ
แล้วก็เจ้าก็เลยเป็นคนแรกแตน แล้วก็มีน้องสาวแถมอยู่สามคน
อ๋อ งามอย่างอี้หมดเลยบ่
งามเจ้าเป็นนางงามสันกำแพงเจ้า
ต่อ
นางงามกลางจ้องบ่อสร้างเป็นคนแรกเลย
มุมมีอย่างครับแม่
อันนี้มุมหลองข้าวเจ้า
ลองเข้า
หลองข้าวดั้งเดิม
อ๋อ
แล้วก็มันไม้เก่ามันผุพังเขาเจ้าก็มาปรับปรุงเนาะ
ครับ
แต่ว่าโครงเดิมไว้อยู่ โครงเดิมข้าวเดิม
อ๋อ
คือที่เก็บข้าวจะอยู่ห้องตังบนนะเจ้าเปิ้นก็มีระเบียงรอบอีเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เสามีสิบสองต้น เสาตังลุ่มมีสิบสองต้นนะฮะลองเข้า
ครับ
ตรงแวงนี่เปิ้นจะเข้าเดยไว้เลยเจาะหู
อ๋อ เจาะหูกลางเนาะ
เจ้าเจาะหูไว้
เออเจาะหูอีนี่เนี่ย
เจ้า
เจาะหู
เปิ้นจะเจาะหูหมดเลย
ครับ
นะ ตรงนี้อย่างเนี้ยเปิ้นก็ทียิบเลย
ครับ
และละอ่อนมาปรับปรุงเป็นเป็นออฟฟิศเป็นตี้เฮียนหนังสือเฮียแล้วก็จะได้ปิดเสียงเนาะ
ครับ
และตังบนก็เป็นห้องบูชาพระมีพระอยู่ตังบนเจ้าปรับปรุง
อ๋อ แต่ว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงที่ทางบนนี่คือเปลี่ยนตีอยู่ไปแล้วอีกเท่านั้น
เจ้า อ่า เป็นห้องสวดมนต์เจ้า
ห้องสวดมนต์ไปเนาะ
เจ้า และข้าวประเดี๋ยวนี้มันเก็บเกี่ยวเซตวันเดียวเขาก็เอาไปขายละบ่ต้องมาเก็บเข้ายุ้งเพราะมีกระสอบมีอย่างบรรจุง่ายเนาะ
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยสะดวกตัวนี้แล้วก็กายของมันอะกายเข้าก็บ่ได้เข้าตัวบ้าน
ครับ อันนี้ก็ดั้งเดิมเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้าดั้งเดิมเจ้า
สมัยห้าปีห้าร้อย
อ่าสองปันก่อนกว่านั้นเจ้าสองปันประมาณประมาณสี่ร้อยอ่าแปดสิบอีเตอะ
ก่อนกว่านั้น ครับ
เพราะว่าทวดเปิ้นก็เป็นสาวอยู่เปิ้นก็มีลูกสาวก็ยังน้อยอยู่ประมาณนั้นน่ะสิบกว่าปีก่อน
อื
แล้วเปิ้นมาซื้อตอนที่เปิ้นมีลูกเขย
ม ครับ ก็เลยมาซื้อนี่
เจ้านี่ไงฮูฮูมันเจาะเปิ้นเอาเอาแหวงใส่มันมันตัวเดียวเนาะ
ตอนนี้ ครับ อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าแหวงตัวเดียวเนี่ยมันบ่แข็งแรงเปิ้นเลยเอาแหวงกู้ใส่ มันจะได้ฮับน้ำหนักตำบลได้
ครับ อ๋อ
เนี่ย ต้องบากไม้มันฮับน้ำหนักได้บากไม้และใส่น็อตตัวใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็เปิ้นบ่เอาเจาะหูละ มันน้อย
ครับ ครับ
มันน้อยเปิ้นบอกว่ามันมันฮับน้ำหนักบ่ได้
อันนี้ซ้ำแข็งแรงเลยเนาะ
อันนี้แข็งแรงกว่า แล้วไม้ไม้ต้องไม้เนื้อแข็งอย่างดีเจ้า
ครับ
หน้าต่างก็มีมีสองบานอย่างนี้
ครับ
หน้าต่างโบราณเปิ้นบ่ทำหน้าต่างใหญ่เหมือนสมัยนี้
ครับ
แต่ข้าเจ้าปรับปรุงใหม่หน้าต่างได้ใส่ตั้งหลังเสริมเข้าไปกลัวมันฮ้อน แล้วก็ลมจะได้มาตั้งทิศใต้มีอยู่สามบาน
ครับ
แล้วก็บานเก่าก็ยังอยู่
อันนี้จะต้องเป็นเติร์นเนาะ
เจ้านี่เป็นโฮเติน
แล้วอันนี้เป็นห้องนอน
เป็นห้องหิ้งพระ อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนจันบน
อ๋อ ของเฮือนเก่าเลย
เจ้า ก็มีหน้าต่างอยู่อันเดียวอ่ะ
อ๋อ ครับ โอ้เต้เนาะ
เจ้ามันก็ฮ้อนเนาะ
เออเต้เนาะ
ลมบ่เข้า แล้วข้าเจ้ามาข้าเจ้ามาปรับปรุงใส่หน้าต่าง
อ๋อ
เพิ่มสามบาน แล้วก็เดิมก็มีอันเดียวอ่ะนั่นน่ะ
ครับ เออแต่แต่แต่ฮัน
ก็เลยมา
อ๋อ
ห้องครัว ห้องครัวรื้อหมดเลย
ลืมหมดเลย
เพราะว่าควันมันเข้าตัวบ้าน
ครับ
กลิ่นกับข้าวเข้าไปในตัวบ้าน เพราะว่าลมทางทิศใต้มันตีขึ้นทางเหนือ
ครับ
ปรับปรุงใหม่เจ้า
โอ้โห
เนี่ยจะได้ฮื้อข้อคิดละอ่อน
ครับ
แล้วก็มาก่อห้องตั้งลูกลุ่มลูกมีหลายคนทำเนี่ยอยู่กันคนละห้องละห้องเลย
ตอนเนี้ยเนาะ
เจ้า
แล้วลูกมีกี่คนนะครับทั้งหมดนี่
ปรับปรุง ลูกมีสามเจ้า
ครับ
ลูกมีสาม
ผมยังสงสัยว่า เออ แล้วอุ้ยเปิ้นจะได้ว่าแปลงเปิ้นฮื้อมันนักฮับน้ำหนักขึ้นมันก็ครับ
เจ้า
ตอนนี้นะ
เจ้า แล้วไม้ละแดงละแนงตังบนนะฮะซี่น้อยๆนี่คือเฮามุงดินขอเฮาใจดินขอมุงเนาะเปิ้นฮ้องไม้ก้านฟ้านะ
อ๋อ ครับ
ข้าเจ้าก็เลยเอามาทำเป็นไม้ละแนง
อ๋อ
เนี่ยประโยชน์ใจสอยมันมีรื้อรื้อหลังคาจากดินขอเอาไม้เอาไม้ตีมุงดินขอเปิ้นฮ้องไม้ก้านฟ้าเอามาเป็นไม้ละแนงกันลมตีเพดานขึ้นไป
ครับ
ตีกระเบื้องขึ้นไป
ดินขอน้อยๆนั่นนะ
ใช่นี่ไงดินขอน้อยๆข้าเจ้าเอามา
อ๋อ รุ่นนี้เลย
รุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละ
โอ้โหเปลี่ยนเมื่อสามศูนย์
<laughs> อ่าเปลี่ยนเมื่อสามสอง
สามสองนี่นะ
เจ้า
โอ้แต่เดิมก็คือหลังคาแบบนี้
เจ้า
โอ้โห
<laughs> เนี่ย
ในสันกำแพงจะเหลือ
อย่าเก็บไว้อยู่เจ้าเป็นกองอยู่ข้างหัวเขาเจ้าเก็บไว้อยู่เผื่อว่าจะทำมันทรงไทยน้อยๆอย่างมื้อนี้ได้อยู่เจ้าแล้วก็มีหอหอพ่อปูแม่ปูแม่ย่าป้อยอันหอตาหอยายอย่างเปิ้นมีสำหรับอ่าลูกหลานเวลาจะขินแขกแต่งงานเปิ้นจะต้องมาไหว้สาเจ้าตี่เจ้าแดนปู่ย่าตายายอะนะมีศาลไว้ให้
กลางหัวเนาะ ครับ ครับ อ๋อ อืม
ละอ่อนรุ่นหลังได้ได้สืบทอดมา
ครับ
แล้วมันดีเจ้าคุ้มครองดีว่าไปก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะรักษาบ้าน
ครับ
เทวดารักษาบ้านเนี่ยแก
อันนี้คือ
คือฝาไหล
ฝาไหลโบราณ
ถ้าบัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นอ่าหน้าต่างประตูสไลด์
ครับ
เนาะเจอได้
บันไดมีกี่ซี่
บันไดนี่จะมีเจ็ดซี่อะเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้านับตั้งตั้งลุ่มก็สิบกว่าซี่อีเตอ
และอันนี้ก็คือเสริมแต่งแล้วนะครับ
เจ้าแต่ก่อนมันเป็นแต้นอย่างห้านนี่เนาะขึ้นมานะ
อ๋อ
แล้วมันผุมันโดนน้ำมันผุ
อันนี้ ครับ
เนาะ
หัวบันไดเคยเป็นอีเลย
เจ้าหัวบันได <laughs> เจ้า
หัวบันได อันนี้ท่านนี้ก็เป็นตอนห้าแขกกันเนาะ
เจ้า
มีสาดแจงตัว
เจ้า สาดแยงสาดแดงเข้าปูเฮาก็ละอ่อนเขาคุกเข่าไหว้พระจะเจ็บหัวเข่าก็เลยเอาพรมมาปูไว้เวลาทำวัดสวดมนต์
สมัยก่อนนะแม่
สมัยก่อนนี่
อีป้อเปิ้นถ้าสมมุติมีบ่าวมาแอ่วให้แม่เนาะ
อ่า
เปิ้นให้นั่งไหนก่อน
นั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตาตงฝากจะไหลลงตงจะไหลค้อนเปิ้นว่า
นี่ตอนนี้
เจ้า
แล้วตอนนี้เหรอ
อ่ะอันนี้ก็เป็นตังเหมือนกัน
ตั้งเหมือนกันแต่เปิ้นจะเจอมานั่งกันก่อน
ตังนั่ง เจ้านั่งตังคมหั่นน่ะ
ครับ
ถ้านั่งเนี่ยเปิ้นว่าอันแล้วบ่าวมันมาถามว่าจะนั่งตรงนี้ได้ก็นั่งได้เหมือนกันนั่งเตอะตรงนั้นน่ะมันเป็นหัวกระไดที่นอนหมาน้อย
<laughs> จาโมครับ
อ่า
หน้าบนผมมาเป็นบ่าวสมัยนั้น
เออถ้าเป็นสมัยนั้นนี่นี่เปิ้นจะข้าข้าวห้ำกันเนาะ
เป็นข้าวห้ามเนาะ
เนี่ยนั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตัดตรงฝากจะไหลลงตรงจะไหลค้อนคือเปิ้นนั่งตัดคม
ตัดโคมอันนี้เป็นห้องว่าโคม
นะอันนี้เปิ้นฮ้องว่าคม
ครับ
นั่งยอนขาได้สบายแยกกันนั่งอู้กันได้เมินแยกกัน
ครับ อีแม่นั่งไหนมาก่อน
ฮะ
นั่งนั่งตอนนี้แล้วคือบ่าวนั่งไหน
นั่ง นั่งตั้งไหนก็ได้นะเปิ้นว่านั่งเตอะนั่งเตอะจะไปนั่งตัดตรงฝากจะไหลลงตรงจะไหลค้อน
นั่งก็ได้ อ่านั่งเตอะนั่งเตอะอีเตอะเนาะ
อ่าตรงไหนก็ได้เลือกเอาตามสบายเอียกะ
ครับอืมมาดูบนบนบนตอนนี้เป็นห้องว่าเตินเนาะ
เตินเจ้าเตินสำหรับต้อนรับแขกเปิ้นก็จะมีน้ำต้นใส่น้ำเย็นมาต้อนรับกันนะสมัยก่อนและจะมีหม้อน้ำหิ้งน้ำเนาะไว้ตอนหลังมานี่มันเลอะละอ่อนหาบน้ำบ่เป็นขึ้นมาบนบ้านเปิ้นก็เลยเอาไปไว้ตั้งลุ่มเหีย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
โอ้ยสมัยก่อนแม่เขาได้หาบน้ำมันน้ำโป้สองมันนี่นะขึ้นมาไว้น้ำหม้อ
ฮะ
เจ้าน้ำหม้ออยู่บนบ้านแล้วก็มีระเบียงตั้งหน้าบ้านเนี่ยกะตอนหลัง
เนาะ น้ำหม้อไว้ตรงไหนเนี่ยสมัยก่อน
เนี่ยตรงนี้จะห้อมเนี่ยห้อมเนี่ยอันเนี้ยที่สองหม้อตะเกียที่มุงดินขอตะเกียจะเอาไว้ตั้งนี่พอดีเลย
อ๋อตรงนี้ห้องนี้ อ๋อ เอาไว้ตอนนี้เนาะ
เจ้าแล้วน้ำลงไปตั้งลุ่มมันก็เลอะตั้งลุ่มเนาะ
ครับ
มันก็บัดสะดวกก็เลยปรับปรุง
อ๋อ ครับ
เจ้าเดี๋ยวนี้เด็กมันก็มีน้ำแก้วน้ำน้ำสะอาดอะไรอย่างเวลาเรามาเสิร์ฟแขกเนาะ
อืม ครับ ครับ
ปรับปรุงไปเรื่อยๆอันใดจะดีเราก็เลือกเอาอันใดที่มันเป็นของโบราณควรอนุรักษ์ก็อนุรักษ์ไว้เนาะอย่างบ้านไปเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันบ้านปูนกับบ้านไม้จะเอาอันไหนก็เลือกเอาตามกำลังตามพลังที่เรามีเงินพอที่จะทำได้นะฮะก็ให้ละอ่อนได้ศึกษาเรียนรู้ไปเนาะเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ปูทางไว้ให้ละ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งบนจะมีเปิ่นฮ้องว่าดังตรงเนี้ยนะเปิ่นฮ้องว่าคือ
คือ
บ้านต้องมีคือเมืองต้องมีแปะเปิ้นว่าอันเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าโบราณเปิ้นถือเคสตัวนี้
ครับ
ว่าลูกหลานอะไรอย่างก็จะอยู่เจื้อถ้อยฟังกรรม
อ
นะ
ื
บ่ฮือออกไปนอกลู่นอกเขตอะไรอย่างเงี้ยนะ
ม ครับ
คือมั่นคงถาวรว่าอันเตอะมันเป็นตัวที่ห้ามน้ำหนักตั้งบนหลังคาเนี่ยเปิ้นฮ้องว่า คือเปิ้นฮ้องคือ
แม่เขามีลิ้นเหมือนกันเนาะ
จะมีลินจะลินรับน้ำตังบนนะ
ครับ
ลินรับน้ำจากจองจัวนะ
ครับ
ที่จัวมาอีเปิ้นจะมีลินฮับหมดเลยแล้วก็ไปลงใต้ชายคา
อ๋อ แม่เดี๋ยวมาพอตัดช่องลมตังบนเนี่ย
เจ้านี่เจ้า
อันนี้ช่องลมแบบโอ้โหรายงานละเอียดเลยนะเนาะ
ได้ เจ้าเปิ้นเอาไม้ไขว้กันเนาะ
ไว้กันเนาะ
นะเป็นช่องลม
สลาบ้านนี้ก็แม่กะ
เจ้าศาลาบ้านเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยเจ้า
แต่ในนั้นมือกามือแต่ไรแม่
ก้ามือตอนหลังเมื่อ สองพันห้าร้อย นี่ประมาณ ห้าพัน บาทอะเจ้า
ห้าพันบาทกี่เดือนนี่เป็นแปลงนี่
เจ้า ประมาณเดือนเดียวก็แล้วแล้วเจ้า
เดือนเดียวก็แล้ว
เจ้าก็เป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ตีตีละเอียดเพราะว่ายกมาเป็นแผงไง
ครับอ๋อทั้งผืนเลยเนาะ
ยกมาเป็นผืนทั้งผืน ช่วยกัน ใจนี่นะฝานี่นะ
ครับ
ทุกด้านเลยเพราะว่าไอ้ข้าวนี่มันมันมันมาตีตีออกมาเลยนะเปิ้นเปิ้นงัดออกมาเลยแล้วเปิ้นช่วยกันประมาณห้าคนหกคนช่วยกันยกมาทั้งผืนเลยนะ
ครับ งานทำมา ครับ
ผืนเลยนะเนี่ย
อันนี้ทั้งผืนนี่นะ
เจ้าผืนเนี่ยข้างนี้มันก็ประมาณสี่
ครับ
สี่เมตรเนาะ
ครับ
หน้าช่องในไทยสองเมตรยกมาแล้วก็เอามาขึ้นขึ้นมาไว้เลยนะเนี่ยมันมีมันมีข้าวหับอย่างนี้นะเนี่ยบักข้าวมาเปิ้นมาถึงก็เอาใส่ใส่อย่างนี้แล้วฝาแต่ละฝานี่เปิ้นจะเข้าลิ้นหมด
ครับ อ๋อ ครับ
เข้าลิ้นบะบะมีตะปูตอกเป็นซี่ๆขึ้นไป
อืม ครับ
เดี๋ยวดูได้นะฮะ
และอันนี้คือประตูเข้าอย่างนี้
อันนี้ประตูห้องนอนห้องนอนใหญ่
อ๋อ
โอ้เปิดก็ได้ฮะประตูห้องนอนใหญ่มันจะมีสองสองประตูตั้งหลัง
ครับ
อันนี้ก็สำหรับเวลาเฮาแต่งงานประตูนี้ไปอย่าจุงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไป
ครับ เข้าไปเลย
นะ
แล้วแม่ได้เข้าห้องนี้ก่อนสมัยแต่งงาน
แม่นี่แต่งโรงแรม
แต่งโรงแรม
เจ้าแต่น้องสาวนี่มั่นมันอย่างนี้มีมีน้องนี่แต่งบ้านหลังนี้
อ๋อ อ๋อครับ
เจ้าน้องๆแต่งบ้านหลังนี้เพราะว่าอันนี้อันนี้มันเป็นแม่ธรณีประตู
ครับ
มีถึงสองข้างสามข้างมีหมดเลยเพราะว่าว่าจะต้องก้าวข้ามแม่ธรณีประตูไปบ่ฮื้อย่ำเนาะ
มีตรงสองข้าง ครับมันต้องข้าวข้ามเนาะ
นี่นะ ใจใจแล้วก็มีคิ้วแต่งข้างบนมีอย่างนะนี่ห้องนอนของลูกๆจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ของพ่อของแม่อยู่ตรงนี้เปิ้นก็จะมีประตู
ครับ
เดินมาหา
ครับ
เวลาลูกให้อย่างนี้เนาะอันนี้ก็เตียงเลี้ยงละอ่อน <laughs> เจ้าห้องตรงนี้พ่อแม่จะนอนห้องตรงนี้จ้ะ
สมัยนะก่อนนี่แม่อยู่ห้องเพ่ ห้องเพ่ สามสาว
สามสาว
นอนด้วยกันนี่
เจ้าและลูกบ่าวนี่จะนอนตังนอกเปิ้นบ่ฮื้อนอนตังใน
อ๋อครับ
อ่าลูกบ่าวนอนตังนอกแล้วก็ห้องครัวอันนี้จะอยู่จะอยู่นี่ตรงนี้ห้องครัว
ครับ ครับ อันนี้คือห้องครัว
ห้องครัวเนาะทำครัวมีอันก้อนเส้าสามอันหม้อนึ่งเตาไฟอย่างอยู่ตรงนี้หมด
ท่านี่หมดเลย
เจ้าห้องนี้แล้วก็จะคือศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับคือคือแปะแปะดั้งเนาะเสาดั้งอะไรอย่างมูนี้เนาะ
ครับ อ๋อ
ก็มีมีช่องลมพระเจ้าเลยบัดใส่เพดานไว้
ครับ ครับ
นี่นะ
ครับ
เอ๊ะเทวดาถ้าจะโดนใจปกติจะต้องใส่เพดานหมดเนาะนี่บัดใส่ <laughs> บ่ใส่ละอ่อนมันเลยมาถาม
อื ม อ๋อมาถามฮู้ได้ฮู้ว่าอันนี้คืออย่างนี้เนาะ
นี่นะ เออจะได้ฮู้ อ่าใช่เพราะว่าถ้าทำอาหารปุ๊บควันมันตีไปตังปุ้นหมดเลยเสื้อผ้าเหม็นหมดเนาะควันดำหมดก่อนอย่างนี้ดำหมดมันก็เลยเอาไปไว้ตังลุ่มห้องครัวจะอยู่ตังลุ่มทำหลังหนึ่งแปลงไว้เฉพาะเลย
ครับ อ๋อ ครับ อืมแต่ว่าเค้าโครงนี่เหมือนเดิมเลย
เข้าโค้งเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าย้ายไป
เจ้าหนังสือหนังหาจบถึงปริญญาโทมันจะอยู่แต่หมดเนี่ยเขาเก็บใส่กล่องไว้
ครับ นี่นะใส่กองนี่นะเป็นความรู้ของแม่หมดเลยเนาะ
เจ้า เจ้า
นี่เนอลิ้นเนอลิ้นระหว่าง
เจ้านี่ระหว่างชายคาสองชายคามามาจุกัน
เมื่อก่อนนี่ก็เป็นมีลิ้นเหมือนกัน
เป็นอย่างเอี้ยมีอย่างเอี้ยเจ้า
บ่ได้โล่งตะปื้นบ่ได้โล่งเนาะ
ตั้งลุ่มนี่จะเป็นคมลง
อ๋อ
ต่างระดับลงไปเขาเจ้าเลยทำเป็นพื้นเดียวกันมันเมื่อใดก็เมื่อใดก็ลูกตกคมขันล้มคมข้ามันก้าวลงไป
ครับ อ๋อ <laughs>
ปอก็เลยว่าเอาเอาแป้งให้มันติดกันเหียละออนจะได้บัดตกคมเปิดบาน
ครับ แต่บ่มีบันไดอย่างงี้เนาะ
มีเจ้าแต่ก่อนนี่มีบันไดลงตรงนี้อ่าแต่ข้าเจ้าก็เลยแปลงบันไดลงตังปุ้นให้เลยมันจะได้ง่าย
อ๋อ ครับอ๋อครับครับ
นี่ มีบันไดลงด้านใน
อ๋อลงพุ่น
เจ้า
คือเปลี่ยนทิศทางไปทางพุ่น
เจ้าจะไปถ่ายรูปก็ได้เหรอ
ปาไปพลอยครับเนาะเพราะว่าอุ้ย
นี่โอ้ยหัน
ทิศทางของบันได
เนี่ยที่ทางของบันได
ทิศทางของบันไดอ๋อ
นี่ เนี่ย
อ๋อก็เลยลงตอนนี้
เจ้าเพราะว่าถ้าหากเมื่อค่ำเมื่อคืนมันบนบ้านมันบ่มีห้องน้ำบ่แปลงห้องน้ำตั้งบนเนาะพอเปิ้นบ่ทำกันคนโบราณ
ครับ ครับ อืม
ก็เลยทำตรงนี้ลงห้องน้ำอยู่ตั้งลุ่ม
อ๋อ ต้องลมนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อดีๆครับอันนี้เป็นห้องว่าดัดแปลงเนาะแม่เนาะ
ปรับปรุง เจ้าดัดแปลงไปอันใดที่จะให้มันสะดวกให้มันดีเนาะ
ครับ ครับ
ก็ทำกันไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้แม่ของแม่
นี่ของแม่ของแม่เขานี่
เจ้าอายุร้อยร้อยกว่าปีร้อยประมาณร้อยเปิ้นตายเมื่อสามสิบสองอายุเก้าสิบเอ็ด
อุ้ย ร้อยกว่าปี ครับ
บัดเดี๋ยวนี้หกอ่าบวกเข้าไปแถมสามสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ก็ร้อยสาวร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบสามปีถ้านะถ้าเปิ้นอยู่นะอันนี้แม่แม่นี่จะจะร้อยกว่าปี
อ๋อ แม่บัวตอง ครับ
ร้อยอันนี้เดี๋ยวเนอะเก้าสิบหกเมื่อชวนหนูฉลูวัวขานเสือสอกกระต่ายมะโรงงูใหญ่บวกไปแถมสี่
ครับ
ร้อยกับสี่ปี
แม่ผมเคยหานี่นะ
เจ้า
หน้าหน้าตีหกสองคนนั่นน่ะคือสมัยแม่อุ้ยหนุ่มหงา
ไหน ไหนอ่ะ
หูบเนี่ยหูบเนี่ยหูบเนี่ย
อันนี้อันนี้คือปู่กับย่าคือเป็นพ่อเป็นแม่ของพ่อ
อ๋อ
ปู่กับย่านะอันนี้ไงอันนี้เปิ้นจะมีกันอยู่หนึ่งสองหนึ่งสองสามคนพี่น้อง
ครับ
นะแม่บัวตองคือลูกของแม่บัวแก้ว
อ๋อ
อันนี้พ่อหลวงคำอยู่ยังประทาสเป็นลูกของคนนี้และอันนี้เป็นลูกของแม่หลวงแก้วและอันนี้เปิ้นเปิ้นมีลูกติดมาบอกฮู้ละอันนี้เปิ้นสามคนพี่น้องมีสี่มีน้องประจำคน
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
สมัยก่อนนี่เปิ้นหนีสงครามขึ้นไปเจียงแสนเจียงไฮ้พุ่นน่ะ
สมัยก่อนนะ
ใจน่ะไปไปเชียงแสนเจียงไฮ้มีญาติพี่น้องอยู่ตังเจียงไฮ้สุภาเนี่ยนะ
ครับ
อย่างคุณแนนคะแนนสุภานะเฮาก็บ่ฮู้
อ๋อ
อันนี้คือ คือปู่กับย่าของสามี
คุ้นคุ้น
เนี่ย
อ๋อ
ปู่กับย่าของสามี
น่า น่าจะออก
อยู่ลำปาง อยู่ลำปาง
อ๋อเปิ้
เป็นคหบดีค้าไม้ ไม้สักไม้
แม่
เจ้า
ตอนที่ผมดูเนี่ยเพิ่นมีเชื้อทางสายทาง จะว่าไปแล้วพม่าก่อน
พม่าเจ้า ใจ
เพราะหน้าตาเพิ่นจะออกไปทางพุ้นเนาะ
เจ้า เป็นพม่าเจ้า
อ๋อแล้วเพิ่นรวยด้วยนะค้าไม้นี่นะ
ก็ไม้บ้านเสานักอะ ต้นตระกูลอะ
โอ้ตระกูล
บ้านเสานักเจ้า
สาวนัก โอ้ตระกูลของพ่อเลย
เจ้า ตระกูลบ้านเสานักก็คือ พ่อของสามีนี่นะอันเนี้ย
ครับ
สามีก็ข้าเจ้าอะถ่ายรูปกันนะเนี่ย
อืม
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอหูสมัยแม่เป็นสาว งามมันงาม
สมัยเป็นสาวตอนนั้น
ดารากับกำแล้ว
ตอนนั้นอายุสาวสาวห้าปีอะค่ะสาวห้าสาวหกปีเนี่ยถ่ายตอนนั้น
เนาะ โอ
ห่าง้สามียี่สิบสี่ปี
สาวสี่ปีปิ้งสาวน้อยเนาะ
<laughs> เจ้า ใจ
มาป้าอีแม่แต่อีแม่อายุเท่าไหร่
ใจ ตอนนั้นอายุสาวห้า
สาวห้า
อ่า ถ้าจะประมาณสัก อ่าสิบเก้าปีประมาณนั้นอะ ไปเยี่ยการกับเปิ้นไงแค่เป็นนั่น
อ๋อ
เป็นเลขาทำบัญชีห้องบัญชี แล้วเปิ้นเป็นผู้จัดการไงเฮาบ่ฮู้เรื่องอย่างอันเฮาบ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าตัวแฟนเปิ้นอาจจะฮู้ในใจเฮาบ่ฮู้เนาะ
ครับ
แล้วก็มาได้กันตอนหลังมีลูกกับกันสามคนแยกอะ
แม่อรพรรณครับ
ค่ะ
วันนี้ผมสองปันต้องกราบขอบคุณแม่อรพรรณนักๆเด้อ
เจ้าบ่เป็นอย่างเจ้ายินดีที่จะให้ บริการกู้อย่างเลยถ้ามาบ้านหลังนี้
ครับ
เจ้าบริการได้เสมอเจ้าบอกว่าเวลาใดนะเจ้า
ขอบคุณครับแม่ขอให้แม่อายุยืนร้อยปีขึ้นไป
เจ้า โอ
ถูกหว้ยรางวัลที่หนึ่งสิบงวดเลยนะครับแม่
สาธุขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเจ้า ขอให้เหมือนกันเหมือนกันตึงสองเบื้องเฟื่องฝ่ายนะเจ้า
ขอบ
มีเงินกินมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง ไปตังใดก็มีคนฮักคนห่มเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเจ้า
ขอบคุณครับแม่ครับ
สาขอให้อายุยืนมั่นขวัญยืน